สวัสดีครับ คลิปของ oatonline นะครับ คลิปนี้ไม่ได้ขายของไม่ได้หาของ แต่จะมาขายเครื่องมือ Jungle Scout Keyword ตัวนี้นะครับ Keyword Scout ซึ่งมีเพื่อนทำ Amazon ไปใช้ครับ แล้ววันนี้เขาทักมาผมบอกผมครับ คุณแบงค์บอกว่าใน JS มี keyword บางคำที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ แต่พอเข้าไปวิเคราะห์ใน Amazon เป็นสินค้าที่ผมกำลังจะขายแบบนี้ทำยังไงดีครับ อันนี้ผมก็ให้คำปรึกษาไปนะครับว่าก็ต้องเอาคำนี้ไปเป็น keyword ด้วย เพราะมีลูกค้าในอเมริกาค้นหาด้วยคำนี้ ถ้าผมเดานะ น่าจะเป็นภาษาเม็กซิโก เม็กซิกันนะครับ เม็กซิกัน หรือไม่ก็แถวแถบอเมริกาใต้ เพราะคนพวกนี้คือเขาเข้าไปในอเมริกาเยอะเหมือนบ้านเราอ่ะเป็นภาษาพม่าอะไรประมาณนี้ภาษาเขมรที่เขา search หาสินค้าตัวนี้ ซึ่งเราไม่มีทางรู้เลยครับ เราไม่มีทางรู้เลย แต่เราได้ศัพท์คำนี้ถ้ามีคู่แข่งที่เขาไม่คิด คุณตัดคู่แข่งไปได้อีกเยอะเลยนะครับ นี่คือข้อดีของเครื่องมือ keyword ทำให้คุณชนะคนอื่น แม้เราไม่เป็นภาษาเม็กซิกัน แต่เราก็ทำได้นี่ผมเดานะภาษาเม็กซิกัน แต่ถ้าผมเดาไม่ผิดไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนเมืองไทยอ่ะ บางร้านยังขึ้นภาษาพม่าเลยใช่ไหมเหมือนกันครับ เห็นไหมนี่คือข้อดีข้อหนึ่งเลยของเครื่องมือ Jungle Scout ช่วยเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆเนี่ยจะสามารถขายได้บน Amazon ได้มากขึ้นด้วย keyword ใหม่ๆ ซึ่งคุณไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษ คุณไม่ต้องเก่งภาษาเม็กซิกัน แต่จะทำให้คนเจอคุณเพิ่มโอกาสในการขายสำหรับเพื่อนๆที่แชร์ผมไปแล้วนะครับ ใช้มันให้เป็นประโยชน์ บวกกับเทคนิควางยังไง วางให้มีประโยชน์สูงสุด จริงๆตัวเนี้ยเอาไปวิเคราะห์ถ้าเกิดใครเรียนควบนะ เอาไปวิเคราะห์หา keyword บน ebay ได้ด้วยนะ แล้วลองไปเช็คหน้าเช็ค keyword ebay ว่าคำคำนี้คน ebay ก็หาได้ไหม ได้ประโยชน์คู่เลยครับเห็นไหม นี่คือข้อดีของ Keyword Scout ของ Jungle Scout ครับ เจอภาษาที่ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ แต่มีคนค้นหาเราไม่ต้องเก่งภาษานั้นเลย ดีไหมล่ะครับ ใช้คุ้มค่านะครับ แชร์กับผมไปแล้ว แล้วก็ตอนแรกบอกไม่ขาย วันนี้นะฮะ เรียนคู่กับ ebay Amazon ไม่ว่าจะเป็นจับมือทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจับมือทำแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแบบดูคลิปวิดีโอนะครับ ใต้คลิปนี้ก็ได้ด้วยนะ คอมเมนต์ครับ คอมเมนต์ อันนึงเดี๋ยวเอางี้ก่อน เรียนจับมือทำแถม 30 เดือน ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะฮะ ก็โพสต์วันที่ 5 กุมภาพันธ์ เพื่อนๆ คอมเมนต์ครับ ลุ้นกิจกรรมแชร์ Keyword Planner จับสลากวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 10 วันเลยครับแค่เพื่อนๆ คอมเมนต์ใต้ YouTube นี้เท่านั้นเองครับ แต่นี้ผมก็มาโม้นะว่า Keyword Planner เจ๋งจริงใช้มันให้เป็นประโยชน์ รับรองเลยว่า คุณจะขายดีบน Amazon นะครับอ่ะก็เอาแค่เป็นกำลังใจกับเราก็พอครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งช่อง YouTube ของ oatonline หากเพื่อนๆเห็นคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากติดตามเราด้วยนะครับ ไปแล้วครับ